ตรงนี้เรามา survey Advice ใหม่กันนะทุกคนมันจะอยู่ตรงเนี่ยข้างนิวมอลข้างโลตัสเนี่ยเลี้ยวเข้ามาเลยมีที่จอดรถอยู่ข้างใน จอดรถได้กว้างขวางเลย แล้วก็จะมี Advice Store ที่เป็นฝั่งของ Apple แล้วก็เป็นฝั่งของอะไรทั่วไปปกตินะคะ store Apple จะอยู่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกัน ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ทุกคนในที่จอดรถก็จอดไปประมาณโอ้หลายคันอยู่เหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าอ้อมไปฝั่งนู้นได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นตัว store ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว Advice ปกติจริงๆนะเขาจะอยู่รวมกันแต่ว่าพอมาเป็นสาขาไม่ใช่สาขาใหม่ พอเป็นที่ใหม่เขาก็จะแบ่งโซน store กับโซน Advice ปกติชัดเจนนะคะ ไม่รู้จะเรียกอะไร เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูฝั่ง store ก่อนแป๊บหนึ่งประตูอยู่ไหนอ่ะ โอ้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูฝั่ง store ก่อนนะคะ ที่แวะมาดูว่าเปิดใหม่เป็นยังไง แยกโซนกันชัดเจน มีอ c เซสซอรี่นะคะ ครบเลยสวัสดีค่ะ เจอในไลฟ์ใช่ไหม วันนี้หัวฟู วันนี้หัวฟู อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ Mac นะคะ MacBook อันนี้ก็จะเป็น iPhone Smartwatch นะคะ อันนี้ก็ Porsche มาเดินดูด้วย พา survey เดี๋ยวค่อยไปฝั่งโน้นทางฝั่ง store ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน มันทะลุกันไปได้เหรอ วิชาสวัสดีค่ะ วิชาสวัสดีครับเกสวัสดีครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูในฝั่งของ Advice ปกติกันนะคะ ประตูอยู่ไหน ประตูสวัสดีค่ะ
เข้าไปเข้าไปเลย
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง Advice ปกตินะคะ ไม่ไม่ไม่วิดีโอ รีวิวปกติทำไมเงียบแท้อ๋อ ไม่มีเพลงเหรอ โซนสมาร์ทโฟน อ่ะ เดี๋ยวให้ผู้จัดการเราพาชี้หน่อยในสมาร์ทโฟนฝั่งนี้
ตรงนี้ก็จะเป็น all brand นะคะ ก็จะรวมมีแบรนด์
อันนี้ all brand มีหมดเลย
Redmi ใช่ค่ะก็มี vivo มี oppo ค่ะ Xiaomi ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นตัวแท็บเล็ต
อืม แท็บเล็ตอยู่ฝั่งนี้
ใช่
อันนั้นเนี่ยอะไรนูเบีย
อันนี้เป็นใช่ค่ะ Nubia แซด ที อี
ว้าวร้านใหม่สวยมากนะทุกคน อุ้ย
อันนี้ก็จะเป็น Honor นะคะพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นอิงฟ้าวราหะแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่
Honor ว้าว
นี่ค่ะที่ไม่ใช่เรื่องความอึดถึกทนนะคะต้องเป็นตัวเอ
มันสวัสดีเราด้วยเมื่อกี้
เก้า ดี ค่ะ ที่พี่ห้วยก้องห้วยไร่เอาไปทุบตะไคร้โยนข้ามห้วยหนองคลองบึงอ่าตัวนี้แหละค่ะที่แบบตกไม่แตก
อืม อ๋อ ราคาดีนะทุกคน มามา
ใช่ผ่อนได้ด้วย
ผ่อนได้ด้วย
บัตรใช้ไปเดียว
ใช่ใช่
บัตรเครดิตศูนย์เปอร์เซ็นต์
บัตรเครดิตศูนย์เปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์เลยค่ะ gaming ของ vivo อย่าง iQOO ก็มีนะคะ
อันนี้แบรนด์ใหม่เหรอ ไม่รู้จักเลย
อ่าเป็น gaming ของ vivo ค่ะใช่ค่ะ
ของ vivo ทำมาในแบรนด์
ก็เลยจะ อ่า
iQOO
iQOO
เออนี่พี่ก็เพิ่งรู้ iQOO นะคะทุกคนเพิ่งรู้เหมือนกัน
ค่ะก็เขาก็จะไม่ได้เน้นกล้องมาก
อุ้ยดีไซน์สวยเหมือนกันนะเนี่ย
จะมีตัว ท็อปค่ะที่แบบกล้องจะสวยนะคะนี่เขาก็จะเป็นสเปคเน้นสเปคความแรงนะคะใช้ในอ่าใช่ค่ะ
เน้นเกมไหม มุมสายเกมมาไอคู่
สายเกมสายเกมเมอร์ต้องแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเว่ยนะคะก็จะเป็นแท็บของหัวเว่ยนะคะก็จะ
หัวเว่ย MatePad Pro
เซตนี้คือเขาแถมปากกาแล้วก็คีย์บอร์ดนะคะ
ว้าว ได้ปากกาคีย์บอร์ด
ก็จบในราคานี้เลย อันนี้เป็นตัวท็อปของเขา ตัวนี้เป็น Polar แปดสิบ ซีรีส์นี่
อืม สวยนะหัวเว่ยก็
ก็ ราคาหมื่นต้นๆค่ะ ตัวนี้เหมาะกับแบบใช้ทำงานใช้เรียนเลยนะคะ
อืม
เขาก็จะแถมแบบพวก Word นะคะ Excel ไม่ต้องกังวลเรื่อง Google นะคะ เพราะว่าในนี้เขามี Google ใช้ Google ได้ปกติเลย ก็เป็น accessory นะคะ ให้เรา
หัวเว่ยวอท
อ่าหัวเว่ย Watch ค่ะ ใส่สวยนะคะ
อันนี้นะที่มันเปลี่ยนไอ้หน้าตามอารมณ์ได้ด้วยมัน
ใช่ค่ะ
คุณคุณ
ที่แบบว่าเขาจะวัดระดับแบบว่าอารมณ์ได้ด้วย อารมณ์เครียดเครียดไหมหรือว่าแบบ
ใช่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 
นี่
นี่ก็เป็นแพดอีกตัว
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นแพดโป
อืม ร้านสวยมาก ตื่นเต้นตื่นเต้นร้านใหม่
ร้อนมาก
บรรยากาศดีนะทุกคนถ้าเทียบกับที่เดิมก็คือกว้างมากเนาะน้องเกดกว้างไหม
กว้าง
นี่ดูในมุมของคนทำงานยังตื่นเต้นเลยสบายหูสบายตา
สบายสบายหูสบายตาโล่งแอร์ฉ่ำ
ไฟเฟยนี่สวย
อืม
เหงาจังเลยทำไมคนเราน้อย
นี่ก็ oppo ตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ลง demo ให้ ร้านเราจะ demo เยอะมากนะคะ
อืม
เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามีครบเลย
อยากมาดูอะไรมีให้ดู
ใช่
อยากเห็นอะไรมีให้เห็น
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น
อันนี้อะไร
vivo นะ คะ vivo ตัวใหม่อย่าง
vivo V หกศูนย์
X สามร้อย Series ตัวนี้มีตัวเลนให้ลองด้วย
ไหน X สามร้อยหน้าตาเป็นยังไง
X สามร้อยนี่ค่ะเออ
โอ้อันนี้เหรอ คล้ายๆสองร้อยของเกดไหม
สองร้อย
อ๋อ
เออโมดูลกล้องจะแบบ อันนี้ อันนี้มันจะไอ้นั่นกว่า มันจะบางบาง
อืม ดูราคานะทุกคน มีประกันด้วย ประกันตัวแตกให้ด้วย
แล้วก็
อันนี้เขาแถมเหรอ
ตัวเลนตัวเลนจะประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
แล้วก็มีโปรโมชั่นค่ะตามแต่
อืม เข้ามาดูหน้าร้านได้เลย
เดือน โอเค นี่ก็เป็น ตัว X สองร้อย เอฟ อี นะคะ สเปคแรงในงบประหยัดก็ตัวนี้เลยเขาแถมประกันมาให้ด้วย
อืม
มีประกันประกันนี่เลยเคมที่โลตัสใกล้ๆเรานี่เองนะคะศูนย์บริการ
อ๋อ
vivo
ศูนย์บริการอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ถัดมาก็จะเป็น นี่เลยค่ะ Realme
เรียลมี่
Realme ตัวนี้ก็ Realme
โอ้สีม่วง
นี่เครื่องใหม่ๆรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยม่วงพาสเทล
พาเทล
สายมินิมอล นะคะราคา สองพัน ต้นๆนะ สองพันสามพัน
อ๋อมือถือราคาสองพันนิดๆ
นอกจากนี้ก็มีโปรโมชั่นส่วนลด
อืม
มีของแถมมีโปรโมชั่นส่วนลดในทุกรุ่นทุกแบรนด์เลย
มานะทุกคนแอดไวซ์สกลนคร
เจ้าตลาดอย่างซัมซุงก็มีนะคะ
อ่ะ เจ้าตลาดมาอยู่ตรงมุมนี้นี่เอง
ใช่ค่ะกับวอลที่แบบเด่นมากนะคะมองเข้ามามองเข้ามาก็เห็นจะเห็นวอล
โอ้ไม่ได้สังเกตเลย สว่างมาก vivo ซัมซุงโดดเด่น นี่มองทะลุกระจกเข้ามาเลย
เออแยงตาเลยนะคะ ใช่ค่ะนี่เลยเราก็จะมา
ว้าว อันนี้ตัวอะไรอะ แซด โฟเจ็ด
เล่นใช่ค่ะ แซด โฟร์ ซี โฟร์ ค่ะ สี่ โฟ เจ็ดนี่
ซี โฟ เจ็ด
ตัวท็อปเราก็มีให้เล่นนะคะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดให้นะคะ
เบาๆถ้าถ้าใครมาซื้อช่วงนี้มีส่วนลดให้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ลดอยู่ที่ไหนนะหมื่นแปดพันบาท
โอ้ลดตั้งแปดพันมานะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัว Flip
Flip เจ็ด
อันนี้ยี่ห้า
เจ็ดอ่าก็มาลอง Flip ได้
เข้ามาลองได้ เข้ามาเล่นได้ เข้ามาดูเครื่องจริงได้ ก่อนตัดสินใจ นี่ก็ Samsung Watch คือโยกเหรอ
อันนี้ เอส ยี่สิบห้า Ultra
เอส ยี่สิบห้า Ultra เอส ยี่สิบสี่
อ่า
สั่นจังเลย เอส ยี่สิบหก จะมาแล้ว
<laughs> เทรดได้ค่ะ
test ได้
เพิ่มเงินนิดหน่อย เพิ่มเงินนิดหน่อยได้เครื่องใหม่ละ
ใช่ไหม
ได้ตามเทรนด์
ใช่
ตลาดอัพอัพเกรด
ดูคอมหน่อย คอมพิวเตอร์ฝั่งนี้
คอมพิวเตอร์ฝั่งนี้
อันนี้ all in one หรือเปล่า
ตัวแรกก็เป็น All in one ของ ASUS
ASUS อุ้ยราคาเบาๆหมื่น
ใช่ค่ะ
นิด
ของ ASUS เขาจะมีหลาย rate ราคานะคะ อย่างตัวนี้เขาก็จะแถมทั้ง Windows แล้วก็ Microsoft มาให้นะคะ ได้ในราคาพิเศษราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เออ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ๆอืมถ้าหนึ่งพันเจ็ดพี่พี่แบกกลับเลยแบกกลับเลย
อ๋อ แบกกลับเลยอาจจะได้ประกัน
ใช่
อาจจะได้แค่ประกัน
พันเจ็ดนี่แบกกลับตอนนี้เลย
อ๋อ โอเค
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้น
ใครใครที่อยากได้แบบว่าสเปคดีๆเนาะแต่ว่าอาจจะมองว่าโน้ตบุ๊กมันจอเล็กไปชอบแบบเล่นแบบจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันสะใจดีก็นี่เลยพกพาได้นะคะ All in one พก ใส่หลังรถ
all in one พกพา
เอ้ยพกพาได้มันบางๆจริงๆค่ะมันเล็กๆบางๆสามารถแบบ
จริงเหรอ อุ้ยน้องเกดน้อง น้องเกดบอกพกได้นะทุกคนมันก็ต้องพกได้แหละ
พกได้เออมันมันไม่ต้องมันไม่มีเคสไงคะมันแบบพกแค่ตัวมันไปแล้วก็ใส่หลังรถแล้วก็ทำงานแบบ
อืม อ๋อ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 เออเจ๋งดีเออ
นอกบ้านนอก
เอา all in one พกพานะทุกคนมิติใหม่
สถานที่เออ all in one พกพาได้
โน้ตบุ๊กก็เยอะมีทุกแบรนด์ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะทางเขาเรียกอะไร ซี พี ยู เหรอฝั่งนู้น
ใช่ค่ะฝั่งนั้นจะเป็นเอ่อ ซี พี ยู เมนบอร์ดการ์ดจอไว้ง่ายโซน ดี ไอ วาย คอมประกอบค่ะ
อืมใครอยากประกอบคอมคอม ดี ไอ วาย มาฝั่งนี้
ใครมีงบจำกัดอยากได้สเปคประมาณไหนก็แจ้งเซลล์ได้เลยนะคะปรึกษาฟรีอีกด้วยนะคะประกอบให้ฟรีด้วยนะคะ
อืม พี่นัททำอะไร อ่ะดูพี่นัทหน่อยพี่นัทพี่นัทซ่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับซ่อมด้วยนะคะ
รับซ่อมด้วย
มือถือด้วยไหม
มือถือด้วยค่ะก็คือ
คอมด้วย มือถือด้วย
ซ่อมครบจบในที่เดียวนะคะ
อืม
จำหน่ายด้วยและซ่อม
จำหน่ายด้วยซ่อมด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค ครบ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเรามา survey คร่าวๆสำหรับ Advice ที่ไม่ใช่สาขาใหม่ แต่เรียกว่าเปิดที่ใหม่
เปิดที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิม
เปิดที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ครบครันครบวงจรด้าน IT มีเขาเรียกอะไร store อยู่ข้างๆกันด้วย
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็
ที่นี้ก็จะสะดวกในเรื่องของที่จอดรถแล้วนะคะ
จะมีที่จอดรถเลี้ยวเข้ามาเลย
ที่เดิม ใช่ค่ะที่เดิมอาจจะแบบว่ามันลำบากนิดนึงมันติดถนนใหญ่แต่ว่าตอนนี้เรามีจะแบบ
ลำบากนิดนึง อืม เอา
แล้ว
landing เอาเครื่องบินเจ็ตมาจอดลงข้างล่างได้เลย
สามารถอ่านั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลงได้เลยประมาณสิบลำได้เลย
ใช่
ก็จอดที่ลานรวมใจก็ได้
เกดบอกพิกัดหน่อยอยู่ตรงไหนนะ
ค่ะพิกัดของ Advice สาขาหกสิบสามนะคะร้านใหม่ของเราก็จะอยู่เยื้องประตูเมืองนะคะติดกันกับนิวมอลล์ฝั่งเดียวกันกับโลตัสนะคะถ้ามาเส้นขาออกก็คือเจอเราเลยแต่ถ้าฝั่งขาเข้าอาจจะได้ยูเทิร์นกลับมานิดนึงนะคะ
โอเค ฝากอุดหนุนแอดไวกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ใช่ค่ะต้องฝากอุดหนุนด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่น New New Year ก็ค่อนข้างที่จะลดแบบเยอะแต่มากกว่านั้นก็คือของแถมพรีเมียมนะคะที่จะเตรียมไว้นะคะวันนี้ก็ออกไปเยอะเลยค่ะโน้ตบุ๊กก็ออกเรื่อยๆเลยเป็นมาหน้าร้านใหม่ก็จริงนะคะแต่ว่าลูกค้าเก่าก็ตามมากันเต็มเลยนะคะวันนี้ก็ขายดีค่ะสองวันแล้วนะคะ
โอเค ฝากมาหาน้องเกดมาอุดหนุนน้องเกดกันได้ที่ Advice สกลนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย โอเค